GOS กินยังไงให้ได้ผลนะคะ แนะนำว่ากล่องแรกกล่องที่สองเนี่ยให้คุณแม่กินเป็นพร้อมหรือหลังมื้ออาหารเช้า แต่เนี่ยได้ยินเสียงงองแงปะช่วงเนี้ยเขากำลังมีเสมหะในคอนะคะ แล้วเขาอะเหมือนแบบไม่ค่อยอยากที่จะกินอะไรเลยอะไรเงี้ยมาม่าจากปกติน้องมิมิเนี่ยเขาอยู่ที่กล่องที่สามใช่ไหมกล่องที่สามของมิมิอะเราเอาไปกินเป็นหลังมื้ออาหารเย็น แต่พอมาอยู่ในช่วงที่เขางองแง เพราะว่าเขาไม่สบายตัวเขามีเสมหะในคออะไรเงี้ยมาม่าก็เลยกลับมาเป็นแบบพอมื้อเช้าเหมือนเดิมนะคุณแม่นะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้มันใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสเราสามารถเทลงไปปุ๊บนะคะ แล้วก็ผสมกับนมนะคะ ผสมกับน้ำผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ นานาได้เลย แนะนำว่าเพื่อกระตุ้นการเจริญอาหาร หรือว่าในภาวะที่ลูกแบบไม่สบายตัวไม่ค่อยกินข้าวหรืออะไรเงี้ยให้แม่เอามากินเป็นพร้อมหรือว่าหลังอาหารเช้านะคะทุกคนคะเนี่ยใส่ลงไปในนมแบบนี้นะคะ มันก็จะง่ายๆละลายแบบง่ายมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวไปให้เด็กก่อนน่าสงสารเด็กเด็กมีเสมหะนะคะ วันนี้ร้องไห้อยู่ในห้อง ไปละบ๊ายบุย